เลือดออกระบาดหนัก เตรียมบิ๊กคลีนนิ่งโรงเรียนทั่วไทยก่อนเปิดเทอม นายแพทย์ประดิษฐ์ สินธวณรงค์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า สถานการณ์โรคไข้เลือดออกช่วงวันที่ 11 ถึง 18 เมษายน 2556 พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น 2,000 ราย โดยตั้งแต่มกราคมถึง 10 เมษายน 2556 ทั่วประเทศมีผู้ป่วยไข้เลือดออกสะสม 22,495 ราย เสียชีวิต 25 ราย ใน 16 จังหวัด พบเสียชีวิตมากที่สุดในสงขลา 6 ราย ส่วนใหญ่ร้อยละ 65 อายุต่ำกว่า 15 ปี โดยมีการระบาดอย่างต่อเนื่อง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ หากไม่มีมาตรการเข้มข้น คาดว่าทั้งปีจำนวนผู้ป่วยจะพุ่งขึ้น 100,000 ถึง 150,000 ราย และเสียชีวิตประมาณ 100 ถึง 120 ราย โดยเฉพาะเดือนพฤษภาคมช่วงฤดูฝน จึงเร่งประชาสัมพันธ์ให้ตระหนักและร่วมมือกำจัดลูกน้ำยุงลายในแหล่งที่สำคัญคือในบ้าน รอบบ้านและโรงเรียน นายแพทย์ประดิษฐ์กล่าวต่อว่า ได้กำชับให้สาธารณสุขจังหวัดทุกแห่ง รณรงค์ให้ชุมชนตระหนักถึงสภาพปัญหาการระบาด เร่งลดปริมาณยุงลายให้มากที่สุด โดยกำหนด Big Cleaning Day กำจัดยุงลาย 2 ช่วงก่อนเปิดเทอม คือวันที่ 21 ถึง 27 เมษายน และ 10 ถึง 17 พฤษภาคมนี้ รวมทั้งสั่งการให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขสำรวจลูกน้ำยุงลายในภาชนะเก็บน้ำทุกชนิดภายในบ้าน พร้อมให้คำแนะนำวิธีป้องกันยุงลายกัดทั้งคนป่วยและคนปกติ โดยให้นอนในมุ้ง ทายากันยุง อย่างโลชั่นตะไคร้หอม และรณรงค์ให้ปลูกตะไคร้หอมไว้ใช้เองที่บ้าน ด้านนายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า สำหรับความพร้อมเรื่องการรักษาพยาบาล ศูนย์ความเป็นเลิศเฉพาะทางด้านโรคไข้เลือดออก สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ได้จัดอบรมฟื้นฟูมาตรฐานการวินิจฉัย ดูแลรักษาแก่แพทย์ พยาบาล ทั้งรัฐและเอกชน พร้อมจัดทำคู่มือการวินิจฉัยโรค ให้แพทย์จบใหม่ เพื่อลดการเสียชีวิตให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้ จังหวัดที่มีผู้ป่วยต่อเนื่อง 2 สัปดาห์มากกว่า 2 อำเภอ มี 22 จังหวัด ได้แก่ ชัยนาท เพชรบุรี ระยอง กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ กำแพงเพชร เชียงราย นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ กระบี่ นครศรีธรรมราช พังงา พัทลุง และสงขลา และจังหวัดที่สำรวจพบลูกน้ำยุงลายในภาชนะเก็บน้ำดื่มหรือใช้ในบ้านชุกชุมมาก และเสี่ยงต่อการระบาดมี 5 จังหวัดคือ เลย นครพนม อุบลราชธานี ภูเก็ต และสงขลา ซึ่งได้สั่งการให้ตั้งวอร์รูมระดับจังหวัด เร่งกำจัดลูกน้ำยุงลาย แหล่งเพาะพันธุ์